ท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ gzy studio โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งนะ เอามาจากไหนวะ โอเค นี่ก็จะเป็น อี พี แรกสำหรับ gzy SMP นะก็เดี๋ยวทิ้ง ไอ พี ไว้ให้ด้านล่างจะเปิดตั้งแต่ตอนหกโมงถึงทุ่มนึงเลย ถ้ามีคนเล่นนะ ไปดูกัน กดผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย จะกดผิดคลิปเฉย โอ้ ผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะเปล่าหรือเปล่าเปล่าเปล่า
ไปครับไปครับผมขอโทษ
อ่ะโอเคติด
เอานี่แปะ
เฮ้ยมันจะปิดหลุมทำไมวะเนี่ย
ไปลงไปลงไป
อ่ะโอเคแปลงร่างตอนสุดตา คุณก็ขุดบล็อกอยู่
นี่ไงมาถึงแล้ว
อืมไม่เจ็บเลย
ข้างล่างเป็นไงบ้าง
แย่มากข้างล่างแบบ สวยงามสุดๆเลย
ใช่
สวยงามมากถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์นี้แค่แรมสอง แล้วก็เซิร์ฟก็ไม่ค่อยดีด้วย ถ้าเล่นในโลกตัวเองก็จะเล่นแบบนี้ แต่แรกกับบอร์เดอร์ที่เวทที่น้อยสุดๆ ก็เลยต้องพึ่งเซิร์ฟนะ เพื่อขุดหาฐานไม่ได้ไง
อืม
สองก็พอตัดคลิปไปตรงช่วงที่ตัดเออตัดหินบ้านขุดหินเสร็จแล้วโอ้ยตัดมาแล้วพร้อมกับรูโบโบใหญ่ๆตรงนี้ก็ให้คนเหล็กมานะ ดูนี่ ใช่ไหมน้องชายเอ้ยไม่ได้ค้าง
วันเอาพี่ไปไหน
ไม่รู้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 เขาไปไหนวะ เขาอยู่ทุกที่
ไม่ต้องไปหนุ่มมาเลย ไม่อัง
เอ้ยเอาแป๊บนึงเดี๋ยวขอ craft ของก่อนเอ้ยกูจะ
ตีมาเลย
craft pickaxe บอกว่าเดี๋ยวจะ craft pickaxe มาเฟียแต่เขาก็ตีเฟียยังไงถ้าเขาไม่มี pickaxe อะ กูจะเอา pickaxe
เอาเหล็กหนูขึ้นมา อันเดียวเหล็กอันเดียว
เหล็กก็ไม่ได้เข้าตัวเนี่ย มามามาเดี๋ยวเขาตีเอง
เฮ้ย
น็อกไปหนึ่ง
กูไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปหาหาข้างบนดีกว่า ไม่ใช่อยู่ดีๆมัน โอเคซ่อนก่อน
นี่นี่อันนี้คือ อันนี้ อันนี้เขาให้เขาให้
มีซอมบี้กูกิน
ไม่ใช่เนื้อซอมบี้ เนื้อไก่ นอกไปละหนึ่ง ไม่น่าสะกิดเฟียเลย
กิน
สะกิดทีนี่น็อกเลยเหรอ
เล่นมีแค่หนึ่ง เนี่ยหนูเล่นไหนหลุมใครของหลุมมันวะ
ไม่รู้หรือ
ใช่จะไปรู้หรืออ่ะ อืมขุดลงเรื่อยๆเลยอ่ะ จะเป็นอะไรเบง
เขาทำ pickaxe เหล็ก
อ๋อมีแล้ว
บราขาดไม้อันเดียว
มาอะไร
เขี่ยคุณจะ craft stick เหรอ ไม่ได้จะเอา stick จะทำโล่โว้ย
อ๋อ มันมี
โอ้ยแทนที่จะกดรีปิดแล้วกู หมดแล้ว thank you แต่กูทำโล่แล้ว
เหี้ยที่นี่มืด
โอ้โหไม่เห็นหมดเลย เอ้ยไม่นอกเหรอ หรือว่ากินอาหารมา เดี๋ยวเขาขึ้นมาหาอาหารพูดทำไมเนี่ย เยี่ยมเขากลับมาแล้วเสีย เป็นไงบ้างอาหารที่ได้ ยา เมื่อกี้มัน creeper ใช่ไหม เขาตาถั่วหรือตาฝาด
มัวเลยตาฝา บ้านเราจะมี creeper ได้ไง
บ้านมันมืดขนาดนี้เฟียคิดว่าเขาเปิด full bright mod เฉยๆเอง โคตรมืด รับ ไม่ดิ ก็เปิดเต็มนี่หว่า ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ อ๋อไม่ได้เพิ่มเสียง แล้วก็ไปไม่รอกูเลยนะ
เยี่ยมพูด
ไม่พูดตลอดเลยเวลาเขาพูด
อย่าออกมาอย่าออกมา
ทำไมวะ
โอเค
ก็ปล่อยให้มันระเบิดดิ แล้วก็ใช้โล่กันให้ เห็นไหมไม่ยากเลย
เดี๋ยวเชื่อของที แบงโดดน้ำดูหน่อยดิ แบงแบงหาย
ก็ตายเหี้ย
หาย
แค่ตาย ไอ้เหี้ย เข้านอกเหรอ เข้าเอาโล่ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ ช่วยด้วย
ไปไหน
ช่วยด้วย
ไม่เห็น
ช่วยด้วย
ค่ะบ้ามา
โอ้เพียช่วยด้วย ชุบที โอ้ยเสียงเจ้าตันยังไงวะ กูหลอนแล้วนะ ไอ้เหี้ยโดน creeper ระเบิดทั้งทั้งที่ ขึ้นโลแล้วอะ เป็นที่อะไรอีกคอมเมนต์ เสย
ไป
ไอ้เหี้ยระเบิดซะเป็นรูโบเชียว
อืม
โอ้สวัสดีบ๊อบบี้ อืมผมเปล่า โควิด เปล่าเลยผมไม่ได้เป็นโควิด เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นโควิดมันคือการแสดง ใช่มันคือการแสดง เอ อ๋อนี่สปริน ชึบสปรินได้น้ำแล้วมันจะ เออเอาเอาเฮียแล้ว อู้ต้นไม้ คลิปนี้เอาสิบสามนาทีพอเดี๋ยวมันยาว อีกอย่างเน็ตก็ไม่ค่อยดีจะอัพโหลดลงด้วย
เฮ้ยเอาเอาไปเลยสองนาที
เราขอสร้างบ้านก่อนแล้วกัน
เออ
คลิปนี้
ถ้าสร้างบ้านเสร็จปุ๊บจบคลิปเลยใช่ไหม
กล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
สิบสามนาทีบ้านเป้อะไรจบเลย จบเลยชิบหายใช่ไหม
อืม อืม ตัดไม้มาเยอะๆเลย จะได้สร้างบ้านเร็วๆ
อืมโอเค อืมแต่ที่เราตัวเองที่ทำได้
อะไรจะทำใต้ดินก็ไม่ต้องเก็บมา ไม่ต้องเอาคืนมา ปล่อยให้มันอยู่ใต้ดินไปเนี่ย
เออมันก็เป็นของรักเรา
นี่ปุ่มซูมป่าวะ อันไหนปุ่มซูมมาลืม
เออ
หรือว่าไม่ได้ใส่มา
ไม่ใส่
นี่คือ ปุ๊บ อืมช่างแม่ง ปุ่มซูมอยู่ไหนไม่รู้ช่างมัน
ปล่อยมันไป
อย่างที่เป็นเออนี่ไงเจอละปุ่มซูม มันก็เขียนอยู่หน้าตาดีๆด้านบนเลยว่านกูไม่เห็นเหรอ เฮีย จะตัดไม้มาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเปียเอาไปคราฟเป็นแพง เดี๋ยวก็ทำเสาบ้านก่อนเดี๋ยวหาจุดทำแบบ
ได้ด้วย
ริมน้ำนี่แหละสวยดี
โอเคอยู่อยู่ใกล้ๆพวกเราเลยใช่ไหม
อืม ไม่ซีเรียสเรื่องการหาที่ทำบ้าน จะทำที่ไหนก็ได้เรื่องกู เอาแบบว่า ทำได้ทุกที่อะทุกที่คือบ้าน
ใช่ทุกที่บ้าน
หนึ่งสองสามห่างมา
นี่แมง
หนึ่งสองสาม
โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองเรารู้ไหม
สี่ห้า
ให้มันเด็กบอกให้ครูออกไปเลย
เออใช่ งั้นครูเชิญออกไป
แม่ง
ครูครูบอกว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของเรา
อืม
งั้นครูเชิญออกไปทำไมล่ะ ก็นี่บ้านของผมไง คุณคุณครูจะมาเสือกที่อะไรล่ะ
เด็กเด็กเด็กอยากฉลาดน่ะอย่างฉลาดใช่ไหม
ฉลาดดีไอ้เหี้ย โอ้ไม่นะพูดคำหยาบโทษทีเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์แน่เลยเนี่ย สี่ห้า
ก็ก็ครูพูดซะขนาดนั้นแล้วอ่ะใช่ไหม เอาไปดูพี่ ตัดไม้อยู่
เฮ้ยเลิกตัดไม้ได้แล้วรีบๆมาสร้างบ้านเลย ร้านนี้ ชิบปุ๊บอืมทำเสาบ้านปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อี พี นี้แบบไม่ไม่เอาอะไรมาก อ่ะเอาเฮียเลยนะ
ฮะ <laughs> พี่ต้องใช้ขวานอะไรอ่ะ
ขวานเหล็กมั้ง
ขวานหิน เห็นใช้ขวานหิน บอกไป
แล้วเห็นเขาใช้ขวานเพชรหรือเปล่าล่ะ
เด็กเอ๊ะ นั่นหนูต้องปูเป็นไอ้นี่ใช่ไหม แผงเนี่ย
ขุดดินออกจากพื้นทำเป็นไอ้นี่แทงเป็นประตู เอ้ยเป็นพื้น หน้าต่างเดี๋ยวเราขุดทรายมาทำ
ต้องทับด้วย
คลิปนี้เลยสิบสามนาทีเอ้สิบสามนาทีชัวร์ๆเนี่ย
เออ
รอบหน้าต้องหาทำอะไรให้มันลื่นๆกว่านี้ อะไรก็ได้ ถ้าใครรู้นะ ช่วยคอมเมนต์ทีว่าทำให้แรมสองลื่นมันทำยังไง ถ้าจะถ้าผมเปิด ไอคอมเมนต์ได้อะ เยี่ยมเลย
นี่เนี่ยคือความสามัคคีของเพื่อน
เปล่า นี่แหละคือการใช้แรงงานน้อย
ใช่ พูดนานจัง
ใครใช้มือขุดแก
อืมไม่คาพูดให้หน่อยมันไม่มีเลย
ก็พวกที่เฟียใช้ล่ะ
อ๋อคือพอดีหนูมีอีกอันนึงอะเอาไหม
พวกหินก็ได้ ผิดอันเฮีย กระจกบดดี
อืม แล้วไงต่อ
ตัดไม้มา
โอเคต่อไป
เอ้ยฐานเราอยู่บ้านหลังก่อนนะแม่ง
อืม
ฐานเราอยู่บ้านหลังก่อนเต็มไปหมดเลย
ใช่
ตัดไม้มาทำแพง อี พี นี้แบบหลังคาบ้านให้เสร็จก่อนอะ
อืม
อ่ะมันจะสิบห้านาทีแล้วเฟียมาปิดคลิปแล้ว เอ่อมามึงยืนผิดทาง มายืนด้านหน้าตากล้องได้ไง เออ นั่นแหละ โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ